ยินดีกับพี่น้องประชาชนนะคะ ล่าสุดค่ะ ในส่วนของการประชุมนะคะ จากทางครม.มีการปลดล็อกบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้นะคะ ที่ใช้ร่วมกันกับคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสนั่นเองค่ะ ส่วนเฟส 2 คาดว่าจะสรุปก่อนวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ ตอนนี้นะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรแบบไหน นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ มีการประชุมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลด้วยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ไฟเขียวในการปลดล็อกข้อจำกัดในการใช้สิทธิ์สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ มีการสั่งเชื่อมโยงโครงการคนละครึ่งพลัสในการชำระเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วย หวังว่าเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย เพิ่มสิทธิ์ในการซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะล่าสุดมีการยืนยันจากดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ มีการเปิดเผยภายหลังการประชุมเศรษฐกิจว่าเนื่องจากว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีข้อจำกัดในการซื้อสินค้าจากร้านค้าที่มีจำนวนน้อยมากเลย ซึ่งคณะกรรมการนโยบายด้านเศรษฐกิจค่ะ จึงได้มีการเห็นชอบให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสมีการเชื่อมโยงกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นอกจากนี้ร้านค้าสามารถจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ที่ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งพลัสได้ด้วยนะคะ ยังสามารถจำหน่ายให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งโครงการนี้ค่ะจะได้รับข้อสรุปแล้วก็มีมาตรการออกมาสำหรับการช่วยเหลือร้านค้าและก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถใช้จ่ายได้วงกว้างมากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนด้านคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการเปิดเผยข้อมูลว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้ทั่วประเทศอยู่ประมาณ 900,000 กว่าร้านค้า แล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมามีการ kick off ในการ upskill reskill ให้กับร้านค้า แล้วก็มีการเติมเงินให้ร้านค้าไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ ซึ่งสำหรับการเดินหน้าโครงการนี้ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมากเลยจากทางรัฐบาล ส่วนหลายคนที่รอคอยการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 นะคะ รัฐบาลยืนยันเลยว่ามีงบประมาณเพียงพออย่างแน่นอน แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะในเรื่องของแหล่งเงินที่เหมาะสม แล้วก็พิจารณาว่าจะได้คนละเท่าไหร่ให้อย่างไรให้แบบไหน รวมไปถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย และจะสามารถนำเข้าที่ประชุมครม.ได้นะคะ ไม่เกินวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับการเดินหน้าโครงการลงทะเบียนทำบัตรคนจน เพิ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของบัตรคนจน และพี่น้องประชาชนที่รอคอยการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ซึ่งสามารถสรุปได้ก่อนวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแถลงในส่วนของครม.ด้านเศรษฐกิจกันค่ะ อัปเดตกันเลยค่ะ
คนละครึ่ง plus บัตรสวัสดิการเที่ยวดีมีคืนเร่งรัดเบิกจ่าย เสาที่1เสร็จหมดเรียบร้อย นะครับเสาที่2ในเรื่องลดหนี้ประชาชนผ่านในเรื่องของการตั้ง AMC ก็ดำเนินการเรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นเสาที่5เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตซึ่งเดี๋ยวจะรายละเอียดเดี๋ยวให้ท่านเลขา BOI ซึ่งเป็นคนรับผิดชอบเสาที่5นี้เนี่ยหน่วยงาน BOI เป็นคนรับผิดชอบมาเล่าให้ฟังแต่วันนี้เนี่ย คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจมีหัวเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังก็คือว่า โครงการคนละครึ่ง plus ที่มีร้านค้าเข้าร่วมเนี่ยตอนนี้ประมาณ 980,000 ร้านค้าเนี่ยนะครับ วันนี้คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจเห็นว่าบัตรสวัสดิการซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่ง มีข้อจำกัดก็คือว่าคนที่ใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยเขามีข้อจำกัดร้านค้าเขาน้อย คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ ก็เลยเห็นชอบให้เอาร้านค้าที่เข้าคนละครึ่ง plus เนี่ย ต่อไปจะไปเชื่อมโยงกับบัตรสวัสดิการความหมายก็แปลว่า เขาเนี่ยสามารถจะไม่ได้ขายแค่ ในโครงการคนละครึ่ง plus ต่อไปเขาจะไปสามารถ ขายให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องไปทำระบบเพราะฉะนั้นการมาตรการที่ รัฐบาลนี้ได้ช่วยร้านค้า จะทำให้เกิดความยั่งยืน รายได้ของเขาจะไปต่อเนื่องเพราะบัตรสวัสดิการเรามีต่อเนื่องอยู่แล้วอันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญเรื่องที่1นะครับ เรื่องที่2ซึ่งสำคัญมาก เป็นเสาที่5เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างที่ท่านโฆษกได้อธิบายไปนะครับ BOI เนี่ย มีเงินลงทุนที่ BOI ได้อนุมัติไว้แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ2ล้านล้าน ท่านเลขา BOI ได้ลงไปกับทีมงาน ลงไปดูรายละเอียดว่าพวกนี้เนี่ยทำไมถึงไม่เกิดการลงทุนจริง ก็ไปบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงาน นะครับ เราไปศึกษาดูว่าโครงการโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ นะครับซึ่ง มูลค่าเกิน 1,000 ล้านเนี่ย ซึ่งมีอยู่แค่80โครงการ เม็ดเงินตั้ง 480,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเขาพร้อมที่จะลงทุน แต่ว่ายังไม่ได้ลงทุนเพราะว่าติดกระบวนการขออนุญาตต่างๆวันนี้ คณะรัฐมนตรีครม.เรียกว่าครม.เศรษฐกิจเนี่ยนะครับคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยได้เห็นชอบโครงการที่ชื่อว่า Thailand Fast Pass ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดโครงการลงทุนของ BOI ทั้งหมด แต่จะขอเริ่มต้นจากโครงการขนาดใหญ่ 80 โครงการ 480,000 ล้าน นะครับโครงการนี้เนี่ยจะเป็นการปลดล็อกโดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกฝ่าย เพื่อจะให้เม็ดเงิน 480,000 ล้านเนี่ยออกสู่ระบบเศรษฐกิจเดี๋ยวรายละเอียดจะให้ท่านเลขา BOI เล่าให้ฟังว่าโครงการ Fast Pass เนี่ย เป็นโครงการที่จะทำให้เกิดการลงทุน และเป็นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยโดยเฉพาะโครงการลงทุน ที่เป็นอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะการเป็นโครงการเกษตร ชีวภาพเกษตรแปรรูปโครงการแปรรูปอาหารยานยนต์ สมัยใหม่ อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ นะครับการแพทย์ครบวงจรซึ่งมีคนอยากมาลงทุนในประเทศไทยเยอะแต่เขาติดเรื่องกระบวนการขออนุญาตเช่นขอวีซ่าคนทำงานขอ น้ำขอไฟเดี๋ยวท่านเลขาจะเล่าให้ฟังเราจะเป็นโครงการ Fast Pass ซึ่งใครถือ Fast Pass อันนี้เนี่ยทางเลขา BOI จะไปทำงานร่วมกับ หน่วยราชการต่างๆว่าคุณจะต้องอนุมัติภายในเท่าไหร่ ลดกระบวนการลดขั้นตอนเพื่อจะลดระยะเวลา เพราะฉะนั้นจะมีเม็ดเงินลงทุนจากนี้ ไปเนี่ยจนต่อไปเนี่ยจะทำให้การลงทุนมันง่ายขึ้นในประเทศไทยเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในระยะยาวให้ประเทศไทยด้วยในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของเรานะครับแล้วก็จะทำให้เกิดการจ้างงานให้เงินเข้าไปลงในพื้นที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือโครงการที่1เรียกว่าโครงการ Fast Pass แต่จะไม่ใช่แก้ปัญหาสั้นอย่างเดียวนะครับ เราจะเอาการปลดล็อกโดยโครงการ Fast Pass เนี่ย ส่งต่อไปให้คณะกรรมการชุดท่านรองนายกบวรศักดิ์ ที่จะไปทำแก้ปัญหาเรื่องกิโยตินกฎหมายที่ล้าสมัยที่เป็นต้นตอของการล่าช้าต่างๆเนี่ยก็จะไปปลดล็อกตรงนั้นด้วย ง่ายๆคือทั้งทำแก้ปัญหาสั้นผ่าน Fast Pass ได้ผลยาวคือเป็นการแก้ปัญหาอย่างถาวรนะครับแต่ในระยะสั้นเรามีเวลาที่ควิกและต้องบิ๊กและต้องวินเนี่ยก็เลยต้องทำ Fast Pass นี่เกิดขึ้นมาก่อนเชื่อว่า หลังจากนี้ถ้าปลดล็อกไปได้เนี่ยเราจะสามารถมีเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและอันนี้เป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันระยะยาว อันนี้ก็คืออันที่1นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจได้ไปเจาะลึกถึงปัญหาใหญ่ๆ3เรื่อง เรื่องที่1คือปลดล็อกในเรื่องของการไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้านะครับเรื่องไฟฟ้าโดยเฉพาะพลังงานสะอาดที่มีโครงการ Data Center รออยู่มาก เรื่องขอไฟต่างๆเรื่องพลังงานสะอาดนะครับซึ่งเดี๋ยวจะปลดล็อกซึ่งอันนี้จะเป็นหัวใจใหญ่ๆคนมาลงทุนประเทศไทยเขาต้องการพลังงานสะอาดมาก แต่วันนี้ ไฟไม่พอ เขาก็เลยไม่มั่นใจจะมาลงทุนและพลังงานสะอาดไม่พอเรามีการเร่งหัวใจสำคัญโดยเฉพาะการซื้อไฟโดยตรงที่เรียกว่า Direct PPA เนี่ยก็ไปได้ประสานกับสำนักงานกกพ.ซึ่งเข้าประชุมวันนี้ด้วยโครงการนำร่องซื้อขายไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนโดยตรง จะต้องทำเกณฑ์นี้ให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมซึ่งผู้แทนของกกพ.เข้ามาชี้แจงว่าจะเข้าคณะกรรมการกกพ.อาทิตย์หน้าเลยนะครับก็จะทำให้พลังงานสะอาดเนี่ยพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเขาสามารถซื้อขายได้โดยตรงแล้วก็จะมีการประกาศหลักเกณฑ์อัตราค่าบริการไฟฟ้าสีเขียวแบบที่2นะครับซึ่งก็คือจะมีราคาพลังงานสะอาดนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยเป็นที่สนใจของนักลงทุนอีกมากนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ เรื่องไฟฟ้าพลังงานสะอาดแล้วก็มีในเรื่องของที่ดินเรื่องนิคมอุตสาหกรรมที่ที่ดินไม่เพียงพอเดี๋ยวท่านเลขา BOI คงจะให้รายละเอียดได้ว่าตอนนี้พื้นที่เขาอยากมาลงทุนแต่พื้นที่ไม่เพียงพอติดกฎหมายกฎกติกาก็จะใช้การ Fast Pass นี่เข้าไปแก้ปัญหาในระยะสั้นแล้วก็เข้าชุดคณะกรรมการกิโยตินที่อาจารย์บวรศักดิ์เป็นประธานแก้ปัญหาระยะยาวเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นอกจากนั้นเรายังมีอีก2โครงการ ซึ่งเป็นโครงการที่เพิ่มศักยภาพการแข่งขันมากๆเมื่อกี้ท่านโฆษกได้อธิบายแล้วนะครับ ประเทศไทย วันนี้เนี่ย เรามุ่งเน้นในการเพิ่มทักษะให้คนไทยเก่งขึ้น ในโครงการคนละครึ่ง plus เราเพิ่มทักษะให้พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดซึ่งวันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดไม่กี่วันมีร้านค้าเข้ามาแล้วเกือบ 60,000 ร้านค้า ที่เข้ามาเพิ่มทักษะใช้ AI ใช้ดิจิทัลขายของให้เป็นขายของให้ปัง ลดต้นทุนเอา AI มาใช้ประกอบวิชาชีพอันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่พ่อค้าแม่ค้าสนใจมากนะครับแต่เราจะมีการเพิ่มทักษะ ให้กับ ทักษะสำหรับขั้นสูง พวกเรียน AI ไปทำในเรื่องของ Data Center ไปเรื่องยานยนต์ในอนาคต เราจะจับมือกับ ภาคเอกชนจัดหลักสูตรระยะสั้นซึ่ง BOI จะใช้เงินกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันเนี่ยมาพัฒนาหลักสูตรเรียนระยะสั้น นะครับเป้าหมาย 100,000 คน ตรงนี้เนี่ยเพื่อจะทำให้คนไทยเก่งขึ้นและเตรียมพร้อมสำหรับนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนข้อหนึ่งที่เขาไม่ยอมมาลงทุนเขาบอกเขาขาดพลังงานสะอาดเราปลดล็อกไปแล้วเมื่อสักครู่ ข้อที่2คือเขาไม่มีแรงงานที่มีทักษะพออันเนี้ยจะเป็นการแก้ไขปัญหายกระดับประเทศไทยในระยะยาวเดี๋ยวท่านเลขา BOI จะลงรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในหลายปี นะครับรวมทั้งโครงการอื่นๆ ที่นอกจาก 470,000 ล้านเพราะภาพใหญ่เนี่ยมันคือ2ล้านล้าน ภาพใหญ่เนี่ยคือ2ล้านล้านเราดึงเฉพาะตัวใหญ่มา80โครงการ 480,000 ล้าน ให้ไปดูเลยว่าถ้าเราปลดล็อกตรงนี้แล้วมาแยกเป็นรายปีจะเป็นเท่าไหร่ ผมคิดดูว่าง่ายๆนะครับถ้า2ล้านล้านเนี่ยแค่เราปลดล็อกได้ครึ่งหนึ่งเนี่ย1ล้านล้านเนี่ยแล้วกระจายออกเนี่ยภายใน3ปีเนี่ยผมว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนโฉมเลย อันนี้คือการที่ไม่ใช่อันนี้คือถึงบอกนะว่าพอเราเข้าใจกลไกไม่ได้ใช้เงินใหม่ใช้สิ่งที่เขามีอยู่แล้วอนุมัติไปแล้วมาปลดล็อกเนี่ยผมเชื่อว่า GDP เนี่ยน่าจะ ผมว่าน่าจะช่วยเพิ่ม ศักยภาพประเทศไทยด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่ขอให้ท่านเลขา BOI ทำการบ้านให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาประเมินจะให้ทางกระทรวงการคลังสภาพัฒน์และทางแบงก์ชาติเนี่ยได้เอาตัวเลขนี้ไปปรับให้เห็นภาพเพราะว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราเอาตัวเลขจริงจาก BOI ไม่ใช่ตัวเลขอนุมัติไม่ใช่ตัวเลขออกบัตรแต่เป็นตัวเลขและให้ท่านเลขา BOI ไปคุยกับนักลงทุนจริงๆว่าแผนการลงทุนเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าอันนี้จะเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงเลยคือความดีที่ท่านเลขา BOI ทำมาสะสมในอดีตเนี่ยที่ผ่านมามันไม่ได้ออกมาเพราะว่ามันติดปลดล็อกจากส่วนอื่นๆวันนี้เราเอากลไก Fast Pass เป็นกลไกใหม่ มาบูรณาการแก้ปัญหาปลดล็อกในเรื่องนี้ซึ่งจะเป็นกลไกไม่ใช่แค่สั้นแต่เป็นกลไกยาวอันนี้จะเป็นการยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจไทยเลยก็เดี๋ยวในเรื่องผลผมขอรับไปเพื่ออยากให้ตัวเลขแน่นอนแล้วจะมาให้ทีมอธิบายให้ฟังนะครับ
ตรงนี้เรียนเสริมท่านรองนายกนิดนึงครับ คือ จริงเรื่องที่เราทำทั้งหมดเนี่ย นอกจากประโยชน์ในการปลดล็อกโครงการที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังจะมีผลอย่างมากในการดึงดูดโครงการในอนาคต เพราะเรื่องที่เราทำวันนี้เนี่ยเรื่องที่รัฐบาลทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นสิ่งที่นักลงทุนรอคอยแล้วก็เรียกร้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ เราพูดถึง Ease of Doing Business มานะฮะเพราะฉะนั้นเรื่อง Fast Pass เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญ แล้วก็ใน เรื่องของ พลังงานสะอาดนะฮะเรื่องของบุคลากรเองเนี่ยเรื่องเหล่านี้ นอกจากการแก้ปัญหาระยะสั้นแล้วก็จะเป็นอาวุธสำคัญในการดึงดูดการลงทุนในระยะยาวด้วยนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ